สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันนะครับวันนี้นะครับพี่ก๊อฟจะมาแนะนำเทคนิคในการเซตพื้นหลังหรือ background ใน Google Meet นะครับที่เราควรรู้นะครับแน่นอนครับช่วงนี้การเรียนประชุมออนไลน์ใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งสำคัญก็คือบางทีเราต้องการให้ background ข้างหลังเนี่ยครับไม่ให้คู่สนทนานะครับเห็นนะครับหรือต้องการเปลี่ยน background ให้มันสวยๆน่ารักน่ารักนะครับทำยังไงนะครับวันนี้เรามาดูขั้นตอนกันดีกว่าครับไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาเข้าขั้นตอนในการเปลี่ยนพื้นหลังใน Google Meet กันครับก่อนอื่นก็เริ่มการประชุมนะครับเพราะว่าตัวการเปลี่ยนพื้นหลังเนี่ยต้องเข้าไปในการประชุมนะครับก็คือต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับไม่สามารถเซตในการตั้งค่าถาวรได้นะครับ พอเรากดมาปุ๊บนะครับให้กดมาที่จุด3จุดตรงนี้นะครับก็คือการตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปครับแล้วก็จะมีคำว่าเปลี่ยนพื้นหลังนะครับก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ในพื้นหลังเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนในเรื่องของการเบลอเฉพาะจุดก็คือเนี่ยกดไปนะครับเบลอบางส่วนเห็นไหมนะครับก็ยังให้รายละเอียดของตัวเขาโครงหูเหอเนี่ยยังมีอยู่นะอันนี้ก็คือยังถือว่าระดับหนึ่งนะครับก็ยังเห็นพื้นหลังที่เบลอแต่ว่ายังมีรายละเอียดว่าเป็นวัตถุอะไรนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเบลอพื้นหลังเลยนะครับแบบชัดเจนนะครับจะเห็นว่านี่มันเบลอมากแต่ว่าเห็นไหมฮะหูเริ่มจะหายไปแล้วนะฮะตรงนี้นะครับเว้าตรงนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็คือการเบลอพื้นหลังนะครับแต่สิ่งที่ ตรงนี้นะครับเพิ่มเติมก็คือเราสามารถเลือกรูปภาพนะครับเป็นพื้นหลังอย่างนี้ฮะเป็น background นะครับแต่ถ้าเกิดจะให้สังเกตนะครับพื้นหลัง background พวกนี้นะครับ เขาส่วนใหญ่เขาจะไม่เป็นพื้นหลังที่เป็นตัวอักษรเพราะอะไรเพราะว่า ตัวอักษรเนี่ยนะครับมันจะกลับด้านถ้าเกิดเราดูนะเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเปลี่ยนให้ดูอย่างเช่น จะเห็นว่านี่เป็นพื้นหลัง background ของทางรายการของเรานะครับก็จริงๆก็คือจะเห็นว่าตัวอักษรตัวนี้กลับด้านแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเห็นในส่วนของเป็นตัวอักษรที่ถูกด้านก็คือเป็นอักษรปกตินะครับแต่ว่าเราเห็นจะกลับด้านไม่ต้องตกใจนะครับเวลาเราเพิ่มพื้นหลังแล้วเอ้ยทำไมตัวอักษรกลับด้านอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันไว้สำหรับให้คนอื่นดูไม่ใช่เราดูนะครับเพิ่มเติมก็คือเราสามารถเพิ่มพื้นหลังยังไงได้บ้างก็กดบวกครับ แล้วเราก็กดเข้าไปหาพื้นหลังที่เรามีอยู่อย่างเช่น นี่ฮะเราก็มีพื้นหลังตรงนี้เรากด Open นะครับ Open ปุ๊บมันก็จะเป็นพื้นหลังที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับจากการเพิ่มแล้วถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่เอานะครับเราต้องการกลับเป็นพื้นหลังปกติก็กดนี่ครับปิดพื้นหลังนะครับพื้นหลังก็จะหายไปนะครับส่วนที่เราเพิ่มเติมเนี่ยครับเราสามารถเอาเมาส์ไปคลิกนะครับจะมีคำว่า delete เห็นไหมนำออกนะครับเราก็กดนำออกไปได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือพื้นหลังที่เป็นวิดีโอเห็นไหมมันมีวิดีโอด้วยเห็นไหมเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งอันเนี้ยถามว่า ตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้ไหมนะครับเพิ่มได้ครับก็กดเพิ่มเหมือนเมื่อกี้นะครับแต่นะครับสมมติว่าพี่ก๊อฟต้องการเพิ่มวิดีโอแล้วกันนะครับสมมติวิดีโอนะ ตอนนี้เราวิดีโอมันจะมองไม่เห็นนะครับเห็นไหมไฟล์มันจะไม่เห็นไฟล์นะครับให้เราเลือก ไฟล์ทั้งหมดนะครับที่เป็นเหมือนกับไฟล์วิดีโอนะแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วกด Open ไฟล์วิดีโอก็จะอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้ก็สามารถเป็นพื้นหลังได้เหมือนกันเป็นไฟล์วิดีโอนะครับแต่อันเนี้ยมันไม่แน่ใจว่าตัวขนาดของไฟล์เนี่ยจะใหญ่มากน้อยเพียงใดนะครับตอนนี้ก็คือไฟล์ของพี่เนี่ยขนาดไม่ใหญ่ก็คือประมาณ15วินะครับอันนี้ก็น่าจะ add ได้แต่ถ้าเกิดไฟล์ที่มีขนาดใหญ่พี่ไม่มั่นใจว่าตัว background ข้างหลังเนี่ยจะรองรับหรือเปล่าและที่สำคัญพี่ไม่ค่อยแนะนำนะกันที่ใส่วิดีโอนะครับเพราะว่าเมื่อเราใส่พวกนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับภาพหรือวิดีโอที่ run อยู่ตลอดเวลาทำให้เวลาเรา video conference เนี่ยนะครับอาจจะทำให้หน่วงและกระตุกได้นะครับแนะนำก็คืออาจจะเป็นภาพนิ่งจะดีกว่านะครับอาจจะเป็นเลือกเป็นภาพนิ่งเพื่อความสะดวกนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรานะครับสามารถเปลี่ยนพื้นหลังใน Google Meet นะครับในช่วงในการประชุมในการเรียนออนไลน์เนี่ยเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามนะครับหากอยากสนับสนุนเรานะครับก็ช่วยกดติดตาม Subscribe นะครับกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ